เอาละค่ะสำหรับข่าวแรกของเรานะคะประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการนะคะได้ฝึกอาชีพกันดีกว่านะคะ Upskill Reskill นะคะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีทักษะเพิ่มมากยิ่งขึ้นและโอกาสในการที่จะหางานทำพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยนะคะก็จะมีมากยิ่งขึ้นที่นี่เลยใครที่อยู่โซนใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ค่ะสมัครการฝึกอาชีพระยะสั้นสำหรับคนพิการและประชาชนทั่วไปนะคะเปิดรับอบรมหลักสูตรระยะสั้นเจ็ดหลักสูตรด้วยกันโอ้โหมีอาชีพอะไรบ้างนะคะที่เราจะได้ไปฝึกกันนะคะหนึ่งผลิตร่มผ้าขาวม้าผ้าพื้นเมืองนี่นะคะก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าขาวม้าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะสองผลิตถุงผ้าเพ้นท์ระบายสีโอ้อันนี้ก็น่าสนใจเนาะถุงลดโลกร้อนเนี่ยนะคะก็เป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะแล้วก็สามนะคะอาชีพผลิตของที่ระลึกและของชำร่วยแนวโมเดิร์นอืมนี่นะคะเป็นเทคโนโลยีเครื่องมินิเลเซอร์นะคะแล้วก็สี่ค่ะผลิตจากผลิตภัณฑ์จากกระดาษมูลช้างนะคะโอ้กระดาษมูลช้างเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่เคยเห็นนะซึ่งถ้าทำออกมาเป็นทั้งสมุดบันทึกนะคะเป็นการ์ดเป็นกรอบรูปน่าสนใจนะคะสี่อ่ะห้าค่ะนักสร้างคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะสามรุ่นด้วยกันนะคะนักสร้างคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ นะคะสำหรับธุรกิจออนไลน์โอ้โหมีทั้งรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามนะคะที่สำคัญค่ะเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอ่าติดต่อสอบถามข้อมูลไปได้เลยนะคะที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ค่ะที่ครูน้อยนะคะหมายเลขศูนย์ หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก นะนี่หมายเลขโทรศัพท์เราพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะคนพิการหรือว่าครอบครัวของคนพิการนะคะก็สามารถที่จะติดต่อไปที่สุรินทร์ได้เลยนะบางทีเราอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะใกล้ๆจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็สามารถที่จะไปเรียนกันได้นะคือดีตรงที่ว่าเรียนฟรีนะแล้วก็หลักสูตรต่างๆเนี่ยนะคะก็อินเทรนด์กับยุคสมัยนี้จริงๆเลยนะคะอย่างเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ เอออันนี้น่าสนใจนะคะใครที่อยากจะไปเรียนรู้จริงๆเขาเปิดที่นี่เนี่ยนะคะศูนย์ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เนี่ยนะคะก็มีทั้งของคนพิการด้วยแล้วก็ของคนทั่วไปด้วยนะคะลองไปสอบถามกันดูได้นะคะ